ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป ผ่านไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจ ห่มผ้าเป็นสิบพื้นก็ยังไม่อุ่นหนาวหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันละเมอว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กดหมอนข้างแล้วจินตนาเป็นหวานใจจะถึงวันนั้นเมื่อไรเธอก็ได้หายคิดถึงเลย จะก็ได้หายคิดถึงเลย
จีบยากนักรักหมอเก๊ตอนที่15แจง นี่เธอเอาเรื่องไอ้จ๋ามาต่อรองกับฉันอีกแล้วนะ แจ็คสันเสียงดังใส่พร้อมกับก้าวเดินเข้ามาใกล้ร่างเล็กอีกหน่อยนั่นทำให้แจงสะดุ้งตกใจกับน้ำเสียงอันเหี้ยมเกรียมของเขาเพราะจู่ๆจากที่นุ่มนวลก็เปลี่ยนมาเป็นแข็งกร้าวได้เพียงในเวลาอันสั้นถึงแม้ว่าร่างเล็กจะสั่นกลัวเธอก็ทำใจสู้ที่จะพูดต่อ คุณรักฉันจริงหรือเปล่า คุณปล่อยพี่จ๋าไปไม่ได้เหรอ ได้ไหมคะแจ็คสัน ฉันขอร้อง เธอก็รู้ว่าฉันทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะกลัวเสียหน้าพวกลูกน้องใช่ไหม คุณแคร์ความเป็นผู้นำของตัวเอง แล้วฉันล่ะ คิดถึงใจฉันบ้างสิ ฉันไม่อยากให้คนที่ฉันรักทั้งสองคนต้องมาเข่นฆ่ากันแบบนี้นะ แจ็คสันตาเบิกกว้าง เมื่อครู่เขาได้ยินไม่ผิดใช่ไหม แจงบอกว่ารักงั้นเหรอ หรือว่าเขากำลังเข้าใจผิดคิดเข้าข้างตัวเอง ว่าแจงจะรักเขาได้กันนะ ความสับสนในใจของแจ็คสันเริ่มตีกันไปมา เขาใจร้ายกับเธอมาตั้งมากมาย เพราะแบบนั้นแจงจะมารักเขาได้ยังไง มันช่างย้อนแย้งกันนัก ฉันรู้ว่าเธอรักพี่ชายเธอมาก แต่ฉันแค่อยากจะเอาตัวไอ้จ๋ามาให้ได้ และหลังจากนั้นก็จะใช้มันทำงานให้ เธอไม่ต้องกลัวว่าไอ้จ๋ามันจะตาย เพราะฉันไม่คิดที่จะฆ่ามันแล้ว แต่ฉันอยากให้มันทนทรมานอยู่กับฉันไปอีกนาน จนกว่ามันจะตายไปเอง แจ็คสันพูดพร้อมขยับเข้ามาใกล้ร่างเล็ก และจับที่ต้นแขนของเธอบีบแรง คุณใจร้ายเกินไปแล้วนะแจ็คสัน หัวใจของคุณทำด้วยอะไร ทำด้วยก้อนหินเหรอ ทำไมถึงเป็นคนที่ไร้หัวใจแบบนี้ ฉันรักคนนิสัยแบบนี้ไปได้ยังไงกัน ในขณะที่เธอพูด สายตาที่มองอีกฝ่ายมันเต็มไปด้วยความผิดหวัง และเมื่อพูดจบ เธอก็หันหลังกลับ เตรียมที่จะเดินออกจากห้อง แต่แจ็คสันก็ตาเบิกกว้างเพราะได้ยินคำว่ารักจากปากของคนที่เขาก็รักอยู่แล้ว มันทำให้ต้องรีบคว้าแขนของร่างบางเอาไว้ทันที เธอบอกว่ารักฉันเหรอแจง ไม่ใช่ว่าที่ทำอยู่ เป็นเพราะว่าต้องการที่จะช่วยพี่ชายหรอกนะ แจ็คสันยังไม่ปักใจเชื่อว่าสิ่งที่ตนได้ยินมันจะเป็นความจริง ตลอดเวลาที่ผ่านมา แจงปฏิเสธความรักจากเขามาโดยตลอด ไม่ว่าแจ็คสันจะทำเช่นไร แจงก็ยืนยันว่าจะไม่ยอมรับรักเขา แต่จู่ๆแจงก็มาบอกว่าแจ็คสันคือคนที่รัก มันจึงทำให้แจ็คสันสับสนว่าที่แจงพูดมาทั้งหมด เป็นเพราะว่าแจงรักเขาจริงๆ หรือเป็นเพราะว่าแจงต้องการที่จะช่วยพี่ชาย คุณมันโง่แจ็คสัน คุณดูไม่ออกว่าฉันรักคุณ รักมาตั้งนานแล้วด้วย ทำไมคุณถึงได้โง่ขนาดนี้ เธอสะบัดมือหนีออกจากมือหนา แล้วรีบเดินออกจากห้องไป แจ็คสันยืนค้างนิ่ง ไม่คิดว่าคนที่เขารักมาตั้งนาน ก็มีใจให้เขาด้วยเช่นกัน หากรู้อย่างนี้ เขาคงจะไม่ใจร้ายกับเธอตั้งแต่แรก แต่อีกใจก็คิดว่าแจงกำลังหลอกเขาอยู่หรือเปล่า คิดว่าคนที่เขารักกำลังคิดที่จะทำอะไรลับหลังเขาอยู่หรือเปล่า ความคิดพวกนี้มันทำให้แจ็คสันสับสน แต่หัวใจที่รอคอยความรักจากหญิงสาวมานาน ตอนนี้มันเริ่มรู้สึกใจชื้นขึ้นมา ที่ได้รู้ว่าแจงก็มีใจให้ตนด้วยเช่นกัน ความรู้สึกที่อยากจะดูแลเธอให้ดีกว่านี้ มันก็เริ่มก่อเกิดขึ้นมาภายในใจ ทำให้การตัดสินใจในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับแจ็คสัน เพราะเขาต้องไม่เสียหน้าให้กับลูกน้อง และต้องรักษาน้ำใจของแจงเอาไว้ด้วย และเพราะเหตุนี้เขาจึงเลือกที่จะจับตัวจ๋ามาเพื่อต่อรอง และล้มเลิกเรื่องที่จะฆ่าจ๋าไป อย่างไม่คิดที่จะฆ่าจ๋าอีก เพราะด้วยเหตุผลบางอย่าง คุณทำถูกแล้วครับ คริสพูดหลังจากที่ฟังเรื่องราวจากแจ็คสันจบ แจ็คสันหันกลับมามองคนทางด้านหลัง เขาเดินเข้ามาหาคริสก่อนจะยกมือขึ้นไปจับที่บ่ากว้างแล้วเอ่ยพูด ฉันรู้ว่านายคิดยังไงกับแจง ประโยคนั้นทำให้คริสตาเบิกกว้างขึ้นมาทันที และรอฟังคำที่ผู้เป็นนายกำลังจะพูดต่อ แต่ว่าแจงรักฉัน นายจะไม่ทำอะไรเกินเลยอีกใช่ไหมคริส ที่แจ็คสันพูดแบบนั้น เพราะว่าเขารู้ว่าคริสคิดอะไรเกินเลยกับแจง และรู้ว่าคริสเคยช่วยเหลือแจง เขารู้ทุกอย่างที่คริสทำให้แจง วางใจได้ครับนาย ผมจะไม่ทำอะไรให้คุณแจงต้องเสียหาย ผมรู้ว่าตัวเองเป็นใคร และคุณแจงอยู่ในฐานะอะไร สบายใจได้ครับนาย คริสบอกพร้อมกับค้อมหัวต่ำให้ผู้เป็นนาย จริงอยู่ที่เขาคิดอะไรเกินเลยกับแจง แต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะแย่งแจงมาจากแจ็คสัน เขาไม่เคยคิดที่จะหักหลังผู้มีพระคุณของเขา ฉันก็แค่เตือนสตินายเท่านั้น อย่าคิดมากไปเลย ตอนนี้ฉันมีงานให้นายไปทำด้วย สั่งมาได้เลยครับนาย คริสเอ่ยก่อนที่แจ็คสันจะบอกรายละเอียดของงาน ระหว่างวันที่ปอออกไปทำงานที่โรงพัก ชอนก็ออกไปตามหายาย และในขณะที่ชอนกำลังเดินไปตามทางเท้า ก็มีรถหรูสีดำมาจอดแนบข้าง เปิดประตูและลากร่างบางขึ้นรถไปทันที พวกแกเป็นใคร ปล่อยฉันนะ ชอนตะโกนเสียงอู้อี้ เพราะตอนนี้มีถุงคลุมหัวเขาอยู่ ทำให้เขามองไม่เห็นว่าในรถนี้มีใครบ้าง และคนในรถเป็นใคร ทำไมถึงต้องจับตัวเขามาแบบนี้ หรือว่าจะเป็นคนของแจ็คสัน เมื่อคิดได้เช่นนั้น ชอนก็รีบพูดออกไปทันที แจ็คสันส่งพวกแกมาใช่ไหม บอกมานะ ว่าพวกแกเอายายฉันไปไว้ที่ไหน อยากเจอคุณยายว่าเหรอครับ คุณจ๋า น้ำเสียงที่ชอนได้ยิน มันเป็นเสียงที่คุ้นหูมาก และชอนก็รู้ว่าเป็นเสียงของใคร คริส นั่นนายใช่ไหม ฉันรู้ว่าเป็นนายนะคริส ฉันจำเสียงนายได้ ใช่ครับ ผมเอง คริสเอ่ยตอบอย่างไม่คิดที่จะปิดบัง ถ้าอยากเจอยายวาดก็ไปกับผม ชอนนั่งเงียบและนิ่ง เขาทำตามที่อีกฝ่ายบอก และไม่นานรถก็มาถึงโรงแรมที่แจ็คสันพักอาศัยอยู่ ที่โรงจอดรถชั้นใต้ดิน ชอนถูกคนของแจ็คสันลากตัวเข้าไปในลิฟต์ เขายืนอยู่ในนั้นไม่นานประตูลิฟต์ก็เปิดออก ร่างบางถูกฉุดกระชากลากตัว ให้เข้ามานั่งคุกเข่าในห้องทำงานของแจ็คสัน ก่อนที่คริสจะดึงผ้าคลุมหัวออก ชอนค่อยๆเปิดตาเพื่อมองดูบรรยากาศโดยรอบ แจ็คสันที่ยืนหันหลังอยู่ค่อยๆหันหน้ามา ทั้งคู่ได้สบตากัน แจ็คสันยกยิ้มร้าย ส่วนชอนก็ตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอแจ็คสันอีกครั้ง หลังจากที่เขาพยายามหนีอยู่ถึง2 ปี แจ็คสัน เป็นนายจริงๆด้วย ชอนพูดพร้อมกับลุกขึ้นยืน และเดินเข้าไปหาแจ็คสันด้วยความเกรี้ยวกราด พร้อมกับด่าทอ แกจับตัวยายมาทำไมฮะ ยายแก่ๆแล้วนะ ทำไมไม่มาลงที่ฉันวะ ไปทำยายทำไม คริสรีบเข้ามากันตัวชอนเอาไว้ ไม่ให้เข้าถึงตัวแจ็คสันได้ ไม่เป็นไร ปล่อยมัน แจ็คสันบอกคริส พลางดันตัวคริสออก ก่อนจะหันมาจ้องหน้าชอน ไม่เจอกันนานเลยนะ เป็นยังไงบ้างล่ะ ชีวิตมีความสุขดีใช่ไหม แจ็คสันพูด โดยไม่สนใจตอบคำถามที่อีกฝ่ายสาดมา ปล่อยยายไปเถอะนะ แล้วแกก็เอาตัวฉันไปได้เลย ชอนเองก็ไม่สนใจประโยคที่แจ็คสันพูดเช่นกัน เพราะเป็นห่วงแต่คุณยาย อย่าเพิ่งพูดอะไรเลย นายมาฟังข้อเสนอของฉันก่อนจะดีกว่า ข้อเสนออะไร ชอนยังคงมองอีกฝ่ายด้วยความโกรธ แม้ว่าจะยอมคุยด้วยดีๆก็ตาม แจ็คสันพยักหน้าให้คริสหนึ่งครั้ง ก่อนที่คริสจะค้อมหัวให้ และเดินออกไปจากห้อง เพื่อทิ้งให้คนทั้งสองได้คุยกัน แจงเดินตรงดิ่งมาที่คริสที่เพิ่งจะเปิดประตูออกมาจากห้องทำงานของแจ็คสัน เธอพยายามจะเข้าไปในห้องทำงานนั้น แต่คริสก็ขวางตัวเธอเอาไว้ ตอนนี้เข้าไปไม่ได้นะครับคุณแจง ฉันได้ยินเสียงพี่จ๋า นายจับตัวพี่จ๋ามาได้แล้วใช่ไหม กลับไปที่ห้องก่อนนะครับ คริสเลี่ยงที่จะไม่ตอบคำถาม เขายังไม่อยากให้เธอรู้ว่าพี่ชายเธออยู่ข้างใน แต่ฉันได้ยินเสียงพี่จ๋าจริงๆนะ เธอยังคงพยายามที่จะเข้าไปให้ได้ แต่ก็สู้แรงของคริสไม่ไหวยายวาดเดินออกมาจากห้องของแจง พลางมองดูคนทั้งสองที่กำลังยื้อยุดฉุดกันไปมา กลับเข้าห้องไปก่อนนะครับ คุณแจง ตอนนี้คุณแจ็คสันมีแขก มีแขกงั้นเหรอ ใช่พี่จ๋าหรือเปล่าล่ะ ประโยคนี้ของแจงทำให้ยายวาดตกใจ เพราะไม่อยากให้คนพวกนี้ได้ตัวชอนไป ผมไม่ทราบครับ กลับเข้าห้องไปเถอะนะครับ เขาพูดพร้อมกับลากตัวเธอเข้ามาในห้อง โดยคุณยายวาดก็เดินตามเข้ามา และมาประคองร่างเล็กที่โดนคนตัวใหญ่ผลักลงที่เตียง แต่นายเพิ่งจะเดินออกมา จะไม่รู้ได้ไงว่าใครที่เป็นแขก อยู่นี่นะครับ อย่าสร้างความวุ่นวาย เขาชี้หน้าเธอก่อนจะเดินออกไปจากห้อง พร้อมกับเสียงปิดประตูดังลั่น นี่ ไอ้คริส แจงพยายามตะโกนเรียก แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมตอบกลับมา ใจเย็นๆนะลูก อย่าไปทำให้พวกมันโกรธเลย คุณยายวาดเอ่ยเตือน เพราะว่าเป็นห่วงแจง แต่หนูได้ยินเสียงเหมือนพี่จ๋าจริงๆนะคะ หนูมั่นใจว่าต้องเป็นพี่จ๋าแน่ๆ คริสเดินออกมาจากห้องของแจง เขายืนคิดถึงเรื่องที่แจ็คสันสั่งให้ไปทำอีกหนึ่งเรื่อง ไปตามสืบเรื่องของตำรวจพวกนั้น แล้วนายก็ติดต่อสายของเราไปด้วย ว่าตอนนี้สถานการณ์ทางนั้นเป็นยังไง อ้อ แล้วก็สืบเรื่องของผู้กองคนนั้นมาให้ละเอียด ฉันอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรกับไอ้จ๋าคริสยังจำได้ทุกคำสั่ง และเขาก็ลงมือทำทุกอย่างทันที ในห้องทำงานของแจ็คสัน นายจะต่อรองอะไร ชอนพูดด้วยน้ำเสียงที่กระแทกกระทัน เรื่องแจง อะไรนะ แจงยังไม่ตายเหรอ แล้วตอนนี้แจงอยู่ที่ไหน น้ำเสียงของชอนอ่อนลงทันทีที่อีกฝ่ายพูดถึงชื่อของน้องสาว แจงยังมีชีวิตอยู่ ฉันจะให้นายได้เจอน้องสาว ก็ต่อเมื่อนายมาทำงานให้ฉัน งานอะไร ชอนรีบถามไปทันที เขาอยากจะรีบตอบตกลง เพื่อที่จะได้เจอกับแจงโดยเร็ว มีคนที่เบี้ยวเงินฉัน และคนพวกนั้นก็ต้องเอาอวัยวะในร่างกายมาแลก แต่ฉันไม่มีหมอที่จะมาผ่าตัดเอาอวัยวะพวกนั้นให้ ฉันเลยต้องการที่จะให้นายทำงานนี้ให้ฉัน ไม่ ฉันไม่ทำ นี่นายจะบ้าไปแล้วเหรอ ทำแบบนั้นมันผิดกฎหมายนะ แต่มึงไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ แจ็คสันเดินเข้าหาชอนด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียว อย่าลืมนะว่าน้องของมึงกับยายแก่คนนั้นยังอยู่กับกู ชอนยืนกัดฟันเงียบ เขาควรจะทำอย่างไรดี น้องกับยายก็ต้องช่วย แต่การที่ผ่าตัดเอาอวัยวะของคนอื่นมาแบบนั้นมันผิดกฎหมาย และผิดจรรยาบรรณของอาชีพหมอ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีใบประกอบการแพทย์ แต่เรื่องพวกนี้พ่อก็สอนเขามาเป็นอย่างดี ทางด้านผู้กองกฤษณะ วันนี้มีภารกิจให้เขาต้องเข้ามาตรวจที่เจเจกรุ๊ปพอดี โดยมีหมายค้นมาด้วย เนื่องจากมีรายงานมาว่ามีสินค้าเถื่อนบางชนิด ถูกลักลอบนำเข้ามาที่โรงแรมแห่งนี้ ซึ่งทางสายรายงานก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายนั้นมันคืออะไร แต่ผู้กองกฤษณะใจร้อนจึงรีบขอหมายค้น และรีบเข้ามาตรวจที่เจเจกรุ๊ป นี่คือหมายค้น พวกเราขออนุญาตทำการตรวจค้นด้วยนะครับ จ่าเอกยื่นหมายค้นให้พนักงานต้อนรับหน้าเคาน์เตอร์ดู และเมื่อพูดจบนายตำรวจคนอื่นๆ ก็เดินเข้าไปทำการตรวจค้นทันที พนักงานหญิงคนนั้นโทรไปรายงานให้คริสทราบ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันจะรีบลงไป พนักงานของที่นี่รู้กันดีว่าคริสเป็นเจ้าของโรงแรม แต่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังแจ็คสัน แต่ไม่รู้ว่าเบื้องหลังมีแจ็คสันที่คอยบงการอยู่ คริสเป็นเพียงคนออกหน้ารับแทนแจ็คสันก็เท่านั้น คริสลงมาที่ชั้นล่างของโรงแรม เขาเดินเข้าไปหาผู้กองกฤษณะทันที ในใจก็คิดว่าเป็นตำรวจคนนี้อีกแล้วที่เข้ามาวุ่นวาย สวัสดีครับคุณตำรวจ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ คริสเอ่ยถามพลางยกมือเตรียมจะ shake hand สวัสดีครับ ผมผู้กองกฤษณะมาจากสน.จันแดง ผมมีหมายค้นมาขอตรวจค้นที่โรงแรมนี้ครับ ปอบอกและยกมือขึ้น shake hand กับอีกฝ่าย ก่อนจะถามไปอีกประโยค ไม่ทราบว่าคุณคือ อ๋อ ผมชื่อคริสครับ เป็นเจ้าของเจเจกรุ๊ปครับ คุณนี่เองที่เป็นเจ้าของที่นี่ ปอทำเป็นไม่รู้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ผู้หมวดอริสราเคยบอกเขาแล้ว ว่าที่นี่คือที่กบดานของแจ็คสัน และเขาก็รู้ว่าแจ็คสันพักอยู่ที่นี่ รวมทั้งรู้ว่าที่นี่คือโรงแรมในความดูแลของแจ็คสันด้วย ก่อนหน้านี้ปอให้จ่าเอกมาเฝ้าดูที่นี่เอาไว้ทำให้เห็นแจ็คสันที่มักจะออกไปด้านนอกช่วงดึกๆอยู่บ่อยครั้ง แต่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้อยู่แล้ว เขาก็ไม่คิดที่จะพูดออกไป เพราะกลัวว่าจะเป็นการทำให้อีกฝ่ายรู้ตัว ใช่ครับ ผมเองที่เป็นเจ้าของที่นี่ ไม่ทราบว่าพวกคุณต้องการจะค้นหาอะไรจากโรงแรมของผมเหรอครับคริสถามพลางส่งสายตามองอีกฝ่ายอย่างมีเลศใน ผู้หมวดอริสราเดินเข้ามาและกล่าวทักทายร่างสูงตรงหน้า ดักหน้าผู้กองกฤษณะที่กำลังจะพูด สวัสดีค่ะคุณคริส คุณทราบไหมครับว่าฉันเป็นใคร เธอรู้ว่าคนตรงหน้ารู้จักเธอ เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายก็ตามสืบเรื่องของเธออยู่เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะไม่ยอมรับ และดูเหมือนว่าจะระวังตัวเอามากๆ เราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะครับ ผมจะไปรู้จักคุณได้ยังไง นั่นนะสิคะ ฉันนี่ก็ถามอะไรแปลกๆ ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ตกใจ <laughs> หลิวกลัวหัวเราะ ผมก็ไม่ได้ตกใจเลยนะครับ คริสโกหก เพราะที่จริงแล้วเขาตกใจ ที่ดูเหมือนว่าคนตรงหน้าจะรู้เรื่องที่เขาตามสืบประวัติของเธอ เพราะคำพูดที่หลิวพูดออกมา มันกำลังบอกเป็นในแล้วว่าเธอรู้ แต่ยังไงก็ขอบคุณที่คุณคริสให้ความร่วมมือนะคะ ผมยังไม่ได้ให้ความร่วมมืออะไรกับคุณ และผมยังไม่ได้ตกลงที่จะให้คุณตรวจค้นที่นี่ แต่เสียใจค่ะ ฉันมีหมายค้น ไม่ว่าคุณจะให้ความร่วมมือด้วยหรือไม่ ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจค้นที่นี่ ยังไงก็ช่วยให้ความร่วมมือจะดีกว่านะคะ เพื่อที่ในอนาคตจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาค่ะ มันจะมีปัญหาอะไรไหมครับ ถ้าผมไม่ให้ความร่วมมือกับคุณตำรวจหญิง ทั้งคู่ส่งสายตามามองเพื่อเชื่อเฉือนกัน วาจาก็ใช่ย่อย ต่อล้อต่อเถียงกันอย่างไม่มีใครยอมใคร ฉันชื่ออริสราค่ะ เรียกว่าผู้หมวดอริสรา ไม่ใช่ตำรวจหญิง เข้าใจตรงกันนะคะ เข้าใจครับ แต่ผมอยากจะเรียกคุณว่าตำรวจหญิง คุณมีปัญหาไหมล่ะครับ ร่างสูงไม่พูดเปล่า แต่กลับขยับเข้าไปใกล้ร่างบาง พร้อมก้มหน้าเข้าไปใกล้กับเธอ อริสราใจเต้นแรง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงดูมีอิทธิพลต่อเธอนัก แม้ว่าเธอจะปากกล้าใจเด็ด ต่อรองต่อล้อต่อเถียงกับอีกฝ่ายได้ แต่ในใจกลับมีความนึกหวั่นอยู่ลึกๆ เป็นเพราะนายหน้าตาหล่อหรือยังไง ทำไมฉันถึงได้ใจสั่นแบบนี้นะ เธอได้แต่คิดในใจ และพยายามเก็บอาการให้ได้มากที่สุด ไม่ได้นะไม่ได้ คนที่จะทำให้เราใจสั่นได้ มีแค่ผู้กองกฤษณะคนเดียวเท่านั้น เราจะใจสั่นให้กับผู้ชายคนอื่นไม่ได้เด็ดขาด ความคิดในใจของเธอตีวนกลับมา ว่าเธอควรจะคิดแบบนั้นได้แค่กับผู้กองกฤษณะเพียงคนเดียว คริสเห็นท่าทางของคนตรงหน้าก็อดที่จะนึกขำไม่ได้ เขายกยิ้มมุมปากขึ้นมาเล็กน้อย แอบขำเบาๆในลำคอ ก่อนจะพูดกับอีกฝ่ายไปว่า ถ้าหากตรวจแล้วไม่เจออะไร คุณจะรับผิดชอบยังไงดีครับ ค่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับจีบยากนักรักหมอเก๊ตอนที่ 15 จ้า ดูเหมือนว่าคริสจะต้องตาต้องใจ กับผู้กองอริสราแล้วนะคะ แล้วทีนี้ตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็มารอติดตามกันนะครับผมสำหรับใครที่ อยากจะอ่าน ให้มันเร็วกว่านี้ ก็คือต้องไปตามอ่านเอาในแอป รี้ดอะไรนะครับผมตอนนี้ในแอป รี้ด ก็อัปเดตไปถึงตอนที่ 34 แล้วนะจ๊ะ แต่ว่าในคลิปเสียงเนี่ยเดียอัดเสียงไม่ทันครับผมมันก็เลยจะมาช้ากว่าการอัปเดตในแอปนะครับ แล้วก็ ใครที่อยากจะสั่งจอง เรื่องจีบยากนักรักหมอเก๊ในแบบรูปเล่มทำมือก็สามารถ กดที่ลิงก์ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ รายละเอียดทุกอย่างจะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับทุกคน ลองกดเข้าไปดูกันได้นะ สำหรับวันนี้เดียก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับนิยายที่เดียแต่ง แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบายค่ะ